สำหรับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Colorful Screw กันนะครับผม โดยเจ้า Colorful Screw นี้นะครับผมก็จะเป็นน็อตสีๆแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะหาได้จากรอบๆเมืองเลยนะครับผม โดย Colorful Screw นี้นะครับผมก็สามารถหาได้จากไอเทมที่เป็นรูปโปเกบอลสีม่วงแบบนี้นะครับผม ซึ่งไอเจ้าโปเกบอลสีม่วงนี้เนี่ยจะทำการกระจายอยู่ทั่วทั้ง map เลยนะครับ โดยจะมีทั้งหมดอยู่ที่ 100 อันนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ทำการรวบรวมเจ้า Colorful Screw เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ทำการวาร์ปมาที่พื้นที่ที่เป็นโรงงานตรงนี้ได้เลยนะครับผมโดยที่จะอยู่ใกล้ๆกับ Y Zone 17 นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีใครที่ยังเล่นไม่ถึง Y Zone เบอร์ 17 นะครับผมก็สามารถที่จะวาร์ปมาที่ Pokemon Center ใกล้ๆกับโรงแรมที่เราทำการพักอยู่ก็ได้นะครับผมเมื่อทำการวาร์ปมาถึงเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการคุยกับ NPC ที่ยืนอยู่ตรงหน้าโรงงานตรงนี้เลยนะครับผม โดยที่ NPC คนนี้เนี่ยเขาจะคอยรับแลก Colorful Screw นั่นเองครับ ซึ่ง Colorful Screw นี้นะครับผมก็จะนำมาแลกตุ๊กตาคานารีได้นะครับผมโดยที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 สี โดยตุ๊กตาแต่ละตัวนั้นเนี่ยจะสามารถอัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล 3 นั่นเองครับ โดยตัวแรกนั้นเนี่ยจะทำการใช้น็อตอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้น ตัวที่2นะครับผมก็จะใช้ 5 ชิ้นครับ และตัวที่ 3 จะใช้ทั้งหมด 8 ชิ้น สรุปก็คือจะใช้แลกสีละ 16 ชิ้นนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าในกรณีใครที่อยากจะเอาแค่เฉพาะตุ๊กตาที่เอาไว้ช่วยเพิ่ม buff แล้วก็เก็บเพียงแค่ 77 ชิ้นก็พอครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตุ๊กตาขนาดใหญ่เบิ้มไปวางไว้ในห้องนอนแล้ว แล้วก็ต้องเก็บเพิ่มอีก 23 ชิ้นนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกับความสามารถของตุ๊กตาแต่ละสีกันดีกว่านะครับผม โดยสีแดงนั้นเนี่ยเราจะได้ตามเนื้อเรื่องมา 1 ตัวแล้วนะครับผม ซึ่งสีนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม EXP ให้กับโปเกมอนของเรานั่นเองครับ ใครที่อยากเวลไวๆเนี่ยสีนี้เลยครับผม ตัวสีเหลืองนี้นะครับผมจะช่วยทำการเพิ่มเงินรางวัลที่ได้รับจากการต่อสู้ครับ ซึ่งจะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่อยากรวยไวๆนั่นเองครับ ตัวสีชมพูนี้นะครับผมจะช่วยเพิ่มจำนวน Mega Shard ที่ drop มาจากการทุบ Mega Crystal ตามทั่วเมืองเลยนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากจะสะสมเศษหิน Mega ไวๆเนี่ยให้ทำการแลกอันนี้มาก่อนเลยครับ ตัวสีเขียวนี้นะครับผมจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตของตัวเรานั่นเองนะครับผมทำให้ตัวของเราเนี่ยทนไม้ทนมือกับโปเกมอนมากขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เล่นไปจนถึง Y Zone ที่มีพื้นที่แคบๆแล้วนะครับผมและมีความรู้สึกว่าต่อสู้ลำบากนะครับผมให้ทำการเลือกตุ๊กตาสีนี้มาไว้ก่อนเลยนะครับผมจะช่วยทำให้เราอึดมากขึ้นเลย และสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือตัวสีฟ้านั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะช่วยเพิ่มโอกาสในการจับโปเกมอนนั่นเองครับ ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าโปเกมอนเนี่ยจับยากมากๆนะครับผมให้มาแลกตัวนี้กันก่อนเลย โดยที่ตุ๊กตาคานารี่นี้นะครับผมก็จะเป็นตุ๊กตาที่ให้ผล buff ถาวรเลยนะครับผมเพียงแค่พกติดตัวไว้เท่านั้นเอง และก็สามารถส่งผลซ้อนทับกันได้ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีใครที่สามารถหาน็อตได้เยอะๆแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะนำมาแลกกันได้ครับจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เล่นเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเริ่มเล่นโปเกมอนภาคนี้เลยนะครับผมหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เอาไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ